อยู่นี่ทั้งวันแหละ โอเคต่อไป
อะไรมันยังไม่วิ่งเลยเหนื่อยเหรอ โยนบอลเดียวเหนื่อยเหรอ
วิ่งเนี่ย ฝึกฝึกเตะบอลลูกโด่ง
<laughs> เตะบอลลูกโด่ง
โยนแล้วก็เตะ
อ๋อ
สวย
ฮาบอลเล่
เราจะได้กำลังขาด้วยได้สมาธิการจับจุดฟุตบอลด้วย เริ่ม ก็ไม่รู้อยู่ที่สมาธิ
โอ้ลั่นลั่น นั่นเนี่ย ไม่เป็นด้วย
ตัวใดนะ เริ่ม
หุยโห ใบไม้ร่วง <laughs> โลได้โลได้ มันไม่โลอะดิ หุย สุดยอดเลยอ่ะ อื้อฮือเฮ้ยโค้งว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องมายืนตรงนี้เราจะเห็นวิถีบอลโค้ง
เออมึงเดียวมึงไอ้ไอ้ตั้ม
ซึบ
ไม่โหลได้แล้ว
อุ้ยใส่ก้อย เออไปไหน อ๋อแม่นนี่ว่ะ ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
สิงบ้านแพ้วศึกไหนก็ไม่หวั่นไหว โค้ชเต้ได้นำทัพใจเด็ดแน่นอน ใครจะสิงจะต้องยกก็ยอม พวกเราจะสู้จนหมดลมหายใจ
อือฮือไปไหนก็ไม่รู้
เพื่อบ้านแพ้วที่เรารักไง เราสิงสิงสิงบ้านแพ้
<laughs> ประตูอะไรออกบอลมาทางนี้วะ
วสิงสิงสิงบ้านแพ้
<laughs>
ว สิงสิงสิงบ้านแพ้วหนึ่งเดียวในหัวใจ
อะไรบิ๊ด
หมุนกล้องหน่อย
หมุนไปไหนล่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
ก็สนุกมากเลย
ไม่สนุกอะไร เอา
มันสนุกตรงที่ว่ามันเป็น อะไรที่เจ๋งมาก
เอาจัดทีมมันเหรอแบ่งทีมมันเหรอ
ไปด้วยกัน
ไปไหน
ไปถ่ายคลิปให้หน่อย
คลิปอะไรวะ
เราสิงสิงสิงบ้านแพ้วสิงสิงสิงบ้านแพ้ว
โหมันเละ
สิงสิงสิงบ้านแพ้ว
ต้องเดินหลบ
หนึ่งเดียวในหัวใจ
แอล เบสลงหน่อยเบส
ๆอืม
ที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนชนก Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ